รุ้งนารายณ์ เกียรติหมู่เก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
อืมซ้อมอยู่ที่
เกียรติหมู่เก้าครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นู่น
มีพวกศักดิ์ศรีเด่นภูไทยพวกเนี่ยซุปเปอร์
ในค่ายช่วยๆกันนะเนาะเราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบห้าปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบห้า
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับปืนกล
ครับผม
เขาว่าเคยเจอกันมาตั้งแต่สมัยเด็กเลย
ใช่น่าจะใช่
จริงป่ะ เป็นไงตอนนั้น
ครับ ก็ พลิกแพ้ครับ
อ๋อไปพลิกแพ้เขาตอนนั้นต่อยแค่กี่โลนะ
ครับ ต่อยประมาณสามสิบกิโลครับ
อืมแล้วเราเป็นมวยสไตล์แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เป็นฝีมือมวยซ้าย
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็มา เบียดไปเรื่อยๆครับเก็บอาวุธครับครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะเพราะเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือนเนี่ยตั้งต่อยต่อยไฟต์สุดท้ายทิ้งไว้
สี่เดือนกว่าสี่เดือน
อืมแล้วไฟต์สุดท้ายนี่เราเป็นไง
ชนะครับ
อืมชนะใครมาตอนนั้น
ชนะคะแนนชนะเลิศครับ
อืมอ่างั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ